เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เจ้าชู้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ แก้ได้ไหม หรือว่าเปลี่ยนแฟนเลยดีกว่า ความเจ้าชู้เนี่ย เกิดขึ้นจากการไม่สำรวมทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ถ้าเรียกว่าขาดอินทรีย์สังวรน่ะ ความสำรวมในอินทรีย์ ทุกช่องทาง พอไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเขาเป็นไงเอ่ย กิเลสมันฟุ้งขึ้นมา เออ ชักดูเข้าท่านะ ชักดูสวย แล้วคนเรานี่แปลกนะ ดูเผินๆ โดยภาพรวมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่พอดูบ่อยๆเข้าปั๊บมันเกิดความคุ้นเนี่ย ก็จะเริ่มดูในรายละเอียด เช่นว่า เออ รวมๆเขาก็ธรรมดานะ แต่ลูกตาเขาก็สวยนะ จมูกเขาก็สวย ปากเขาก็สวย คิ้วเขาก็สวย หูเขาสวย นิ้วเขาสวย ฟันเขาสวย คือจะไปเห็นความสวยในจุดใดจุดหนึ่งแล้วดูบ่อยๆก็เกิดความตรึงใจขึ้นมา อารมณ์ชอบพอมันก็จะบังเกิดขึ้น เสียงก็เหมือนกันไปฟังเสียงเพราะๆเสียงเพลงเสียงอะไรเข้าเนี่ย เดี๋ยวกิเลสมันฟุ้งขึ้นมา แม้กระทั่งว่าการไปลิ้มรสที่ไม่ควรลิ้มขึ้นมา เออ ฝีมือเขาดีนะ โอ้โห นี่เดี๋ยวอีกหน่อยทำอาหารให้เราแล้วคงจะชั้นหนึ่งเลยอยู่กันสุขสบายตลอดชีวิต หรือได้สัมผัสที่นุ่มนวลได้กลิ่นที่ถูกใจขึ้นมานี่กิเลสมันฟุ้ง หรือว่าการระลึกนึกถึงบ่อยๆเนี่ย กิเลสมันฟุ้งขึ้นมาความชอบพอก็บังเกิดขึ้นได้ เมื่อรู้ที่มาของความเจ้าชู้แล้วก็จะเห็นแนวทางแก้ไขว่า จริงๆคือการสำรวมอินทรีย์นั่นเอง อะไรไม่ควรดูอย่าไปดู ไม่ควรฟังอย่าไปฟัง ไม่ควรดมอย่าไปดม ไม่ควรลิ้มรสอย่าไปลิ้มรส ไม่ควรสัมผัสอย่าไปสัมผัส แล้วก็ไม่ควรคิดก็อย่าไปคิด ถ้าคุมอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็อาการเจ้าชู้หายแน่นอน แต่ก็ต้องบอกว่าการจะสำรวมอินทรีย์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะฉะนั้นคุณโยมต้องพิจารณาดูให้ดี เจริญพร